ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูผมเก้า Channel นี้ผมก็จะมา ฉลองของผมนะครับด้วยการดู102คนนะครับ ผมอยากจะฉลองให้ทุกคนดูนะครับ ผมก็จะ ไม่มีอะไรมากนะทุกคนอย่าถ่ายรูปผมนะตากล้อง ถ้าคุณถ่ายรูปผมจะไปเช็คนะ
โอเคค่ะ
คราวหลังอ่ะตากล้องขอดีๆหน่อยตากล้องแบบอย่าพูดอะไรเลยเขาจะว่าเงียบเลย
มึงก็ด้วยนะครับผมขอทุกคนที่มีคำหยาบขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผม
โดนไปหนึ่งหน้าแตกหนึ่ง
เห็นไหมโอ้ยช่องผู้ชมอ่ะใช้กำลังไง
อ้าวก็เจ้าผมทุกคนเขาเจ้าทุกคนใช้กำลังหรือเปล่าทุกคนคอมเมนต์มาให้ผมด้วย ผม
ผมไม่เคยใช้กำลังในช่องเลยนะ
เข้าไอ้นี่เถอะ
ได้ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่น ROV เพื่อทุกคนนะครับ ผมก็ลืมว่า วันนี้จะโชว์เมื่อวานผมลืมโชว์วันคริสต์มาสให้ทุกคนเขาดูนะ ผมก็ลืมลงนะ เดี๋ยววันนี้จะมาชดเชยในวันคริสต์มาสให้ทุกคนดูนะครับ
เย้ ดอก
เย้เจอกันนะผม